บอล โตไปอยู่ไสมาก็ติดต่อก็บ่ได้โทรก็บ่ติด
ติดต่อได้จังใดขอเปลี่ยนเบอร์ไหมคุณฟ้ากับเป็นคนต่างจังหวัดคือกันบ่ครับ
แม่นค่ะ
แย่มากเลยนะเธอมีลูกชายแบบเนี้ย ไม่เหมือนผมเลยนะผมเนี่ยโทรหาแม่ทุกวันเลยนะครับ สวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
พอดีผมมาติดต่อคุณฟ้าครับ
อ๋อคุณฟ้าอยู่ด้านใน ก่อนที่จะเข้าไปต้องแลกบัตรนะครับ
ได้ครับยินดีครับ
ครับ เดี๋ยวผมทำใบผ่านให้นะครับ
ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
บอล โอ้ยน่าดีใจหลาย โตไปจังไดมาจังไดนี่
ข่อยกับสิมาเซ็นสัญญากับเจ้าของบริษัทนี่ ว่าแต่หน้าคือมันอยู่นี่วะ
โอ้ยน่าก็มาเป็นแม่บ้านอยู่นี่ละบอล โตไปอยู่ไสมาก็ติดต่อก็บ่ได้โทรก็บ่ติด
ติดต่อได้จังใดข่อยเปลี่ยนเบอร์ไหมงานผมมันหลายกูจักอยู่บ่นี่
ขันเปลี่ยนเบอร์ก็คือบ่กลับบ้านไปหาแม่โตแน่
บักโก้มันอยู่เฮือนอยู่ก็ให้มันเบิ่งที่เรา
โตกับสิพึ่งตาอายโตนั่นบ่ โตก็เป็นลูกคือกันดิ
เออมีเวลาสิเบิ่งสิส่งให้ดอก ว่าแต่ เทื่อหน้านะเห็นหน้าผมอยู่ใสนะ อย่าทักกันแล้วกันผมอายคนมีญาติจนๆแบบนี้
ก็บอกจังสี่บอล หน้านี่นอกแม่คักๆเลยดิ
เออกระสร้างเอาตามนั่นแหละอย่าเด้อ
เอาก็บอกจังสี่วะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พอดีผมมาพบคุณฟ้าครับ
คุณบอลกตัญญูใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมนี่แหละพลกตัญญูครับ
อ๋องั้นก็ไปนั่งรอบอสก่อนนะครับ
อ๋อได้ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับคุณฟ้า <laughs> ผมดีใจมากเลยนะครับ ที่จะได้ร่วมงานกับคุณฟ้าบริษัท ของคุณฟ้าเนี่ยผมใฝ่ฝันมานานเลยนะครับ
น้ำค่ะคุณฟ้า น้ำค่ะ
พี่ยุ้ยเห็นบอกลาเหรอคะไปไหนเหรอคะ
พอดีจะกลับบ้านไปเยี่ยมพี่สาวที่ป่วยนะคะ
เขาเป็นอะไรมากไหมคะ
เขาก็ป่วยหนักค่ะเขาคิดถึงลูกชายลูกชายก็ติดต่อไม่ได้เลยค่ะ
ฮะคุณนะ มีคนแบบนี้ด้วยเหรอ แย่มากเลยนะเธอมีลูกชายแบบเนี้ย ไม่เหมือนผมเลยนะผมเนี่ยโทรหาแม่ทุกวันเลยนะครับเนี่ยผมมารักแม่
สวัสดีค่ะแม่ อ๋อยาหนูเตรียมไว้บนหลังตู้เย็นเด้อค่ะ แม่กินแล้วก็นอนเด้อเดี๋ยวหนูเสร็จงานหนูจะกลับนะคะ สวัสดีค่ะ
อ้าวคุณฟ้า กับเป็นคนต่างจังหวัดคือกันบ่ครับ
แม่นค่ะ
มันเป็นอย่างที่ว่าหมอจออีหลีครับผมกับเป็นคนต่างจังหวัด ดีใจหลายที่ได้มาร่วมงานกับคุณฟ้าเนี่ย ดีใจแห้งครับผมเนี่ย
พี่ยุ้ยคะพี่สาวเป็นจังไหนคะอาการเพิ่นหนักบ่
ก็อาการแย่อยู่ค่ะคุณฟ้าคิดฮอดลูกชายหลาย ลูกชายก็บ่เคยติดต่อไปเลยโทรหาก็บ่ติดคือจังหายสาบสูญไปเลยนี่แหละค่ะ
คนจังสี่แย่อีหลี เป็นผมเนี่ยรับบ่ได้เลยครับคนอีหยังมันซัวอีหลีแม่ตัวเองแม่บ่เกิดเกล้าก็ยังถิ่มได้บ่เคยดูแลเลย ถ้าเป็นคนอย่างสี่นะไปใส่ก็หากินบ่ขึ้นคุณน่าว่าบ่ และอีกอย่างนะ ไปร่วมงานอยู่ใส่บริษัทนั่นคือสิบ่เอาดอกคนแย่ๆอย่างสี่
งานค่ะ เชิญเลยค่ะ
มันเกี่ยวหยังกับผมคุณฟ้า
บอล โอ้ยน่าดีใจหลาย โตไปจังไดมาจังไดนี่
ข่อยกับสิมาเซ็นสัญญากับเจ้าของบริษัทนี่
หน้านี่น้องแม่คักๆเลยดินี่
กระสร้างเอาตามนั่นแหละอย่าเด้อ
เอามันก็ว่าไว้สิวะ
คุณเป็นคนเว้าเองว่าสิบ่เฮ็ดงานกับคนประเภทจังซี่ฉันได้เห็นเหตุการณ์หมดแล้วความประพฤติของคุณเป็นจังไดคุณก็ฮู้อยู่แก่ใจดีนี่ เชิญ
เป็นเพราะเจ้าผู้เดียวนี่แหละทักบ่เบื้องหน้าเบื้องหลังเฮ็ดให้ผมเนี่ย บ่ได้เซ็นสัญญากับคุณฟ้าเลย